วันนี้เรามีปั๊มลม sunwa สองแรงม้ามาให้ซ่อมนะครับ อาการก็คือฝาสูบด้านขวาสุดนะครับ หัวสูบไม่ดูดลมเข้า เดี๋ยวจะลองเช็คให้ดูนะครับว่ามันไม่ดูดยังไงนะครับ ด้านดูดเราลองดูดเบามากหรือแทบจะเป่าออกเลยนะครับ สูบกลางอันนี้ดูดน้ำหนักดีเลย สูบซ้ายก็เช่นกันน้ำหนักดีเลย เนี่ยครับเดี๋ยวลองให้ดูนะครับ อันนี้ปุ๊บปุ๊บดูดมือเลย ด้านข้างจะเห็นเลยว่ามันไม่ดูด สูบขวานะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ที่สูบขวากัน ก่อนอื่นเลยก็ต้องแกะฝาสูบออกก่อนนะครับ เอาหกเหลี่ยมมาไขตัวน็อตสี่อันออกนะครับ เพื่อเปิดฝาสูบ แล้วเราก็ไปไขตัวท่อระหว่างสูบออก อ่ะ เปิดออกมาเห็นไหมครับ ประเก็นมิเนียมแตกเลย ตรงเส้นกลางมันขาดไปเลย แล้วก็ตัวแผ่นวาล์วกับจานวาล์วสนิมกินเยอะมาก อาจจะเกิดจากความร้อนที่สูงมากๆนะครับ ทำให้ประเก็นแตกแล้ว